ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ ขอนำเสนอรายการ Northern LMI Station สำหรับใน ep ที่ ยี่สิบหก นี้ ขอเสนอตอนอนาคตการทำงานกับความท้าทายด้านทักษะ ในยุคปัจจุบันและอนาคต การทำงานแตกต่างจากอดีตอย่างมาก เพราะโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเทคโนโลยี ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ รวมถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจและสังคม ทำให้รูปแบบวิธีคิด และทักษะในการทำงานที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน โดยเข้ามาแทนที่งานที่ทำซ้ำๆ เช่น งานโรงงาน งานบัญชี และการบริการลูกค้า ส่งผลให้เกิดความต้องการทักษะใหม่ๆ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การเขียนโปรแกรม และการจัดการเทคโนโลยี แรงงานจึงต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และเทคโนโลยี ทั้งนี้ รายงานจาก The Future of Jobs Report สองพันยี่สิบห้า ของเวทีเศรษฐกิจโลกชี้ว่า เทคโนโลยีคือปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานมากที่สุด และปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานในอนาคตมีดังนี้ หนึ่ง ค่านิยมแรงงานของคนรุ่นใหม่ Gen Z Millennial ให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน Work-Life Balance โดยเน้นคุณค่าของงานและผลกระทบต่อสังคมมากกว่ารายได้ ทำให้องค์กรต้องปรับวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมการทำงาน ให้สอดคล้องกับค่านิยมดังกล่าว สอง การทำงานสามารถทำงานจากที่ใดก็ได้ Remote Work เทคโนโลยีดิจิทัลสามารถทำให้แรงงานทำงานจากที่ใดก็ได้ เช่น ทำงานได้จากที่บ้าน ต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งต่างประเทศ สาม แรงงานยุคใหม่ต้องมีทักษะหลากหลาย Multi Skill เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและตลาดแรงงาน องค์กรต้องการพนักงานที่ปรับตัวได้ และทำงานได้หลายด้าน ทั้งทักษะเฉพาะทาง Hard Skill เช่น การใช้เครื่องจักรโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทักษะทั่วไป และ Soft Skill เช่น การสื่อสารความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม สี่ เศรษฐกิจงานแบบอิสระ Gig Economy Freelance กำลังเติบโต แรงงานจำนวนมากหันมาทำงานแบบฟรีแลนซ์มากกว่าลูกจ้างประจำ งานส่วนใหญ่เป็นลักษณะโปรเจกต์ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเลือกเวลาและสถานที่ทำงานได้ โดยมุ่งเน้นผลลัพธ์ตามเป้าหมายขององค์กร ภาครัฐจึงมีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมแรงงานไทยสู่อนาคต โดยมุ่งเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ทักษะ และเทคโนโลยี พร้อมทั้งฝึกอบรมและพัฒนาทักษะแรงงานทุกระดับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม และเทคโนโลยี รวมถึงคุ้มครองสิทธิแรงงาน และส่งเสริมความยั่งยืนของตลาดแรงงาน หากชอบคลิปนี้ฝากกด like กด Share กด Subscribe รวมถึงสามารถติดตามศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลย และขอความกรุณาตอบแบบสอบถามผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ เพื่อที่เราจะได้นำไปพัฒนาคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ